เตวิชสูตร ไม่เคยเห็นพรหม แต่สอนทางไปอยู่กับพรหม ในแคว้นโกศล มีหมู่บ้านหนึ่งชื่อ มนสากตะ ณริมฝั่งแม่น้ำอจิระวดีทางทิศเหนือของหมู่บ้านนี้ มีสวนมะม่วง ซึ่งอรรถกถากล่าวว่าที่นั่นเป็นแดนน่ารื่นรม ข้างล่างเป็นหาดทรายขาวสีเงิน เหนือชายฝั่งขึ้นไป เป็นป่ามะม่วงอันร่มครึ้มด้วยกิ่งใบ พวกพราหมณ์ผู้มีชื่อเสียง นิยมไปสร้างเรือนไว้ที่ใกล้ฝั่งบริเวณนั้น ทำเป็นเขตปลอดบุคคลภายนอกทั่วไป ครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์ได้เสด็จจาริกไปถึงหมู่บ้านนั้น พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ประมาณ500รูป และประทับอยู่ที่สวนมะม่วงนั้น ในคราวเดียวกันนั้น พวกพราหมณ์คนดัง คือ วังกีสพราหมณ์ ตารุขพราหมณ์ โปคารสาติพราหมณ์ ชานุโสนิพราหมณ์ โตเทยพราหมณ์ และพราหมณ์มหาศาล อีกหลายท่านก็พักอยู่ที่นั่นเหมือนกัน วันหนึ่ง วาเสธมานพ ศิษย์ของโปรคสาติ และภารทวาชมานพ ศิษย์ของตารุขะ พากันเดินเล่นอยู่ที่ชายหาด ทั้งสองคุยกันเรื่องข้อปฏิบัติที่จะทำให้ไปอยู่ร่วมกับพรหมได้ ต่างคนต่างก็คุยว่าการปฏิบัติตามอาจารย์ของตนนั้นเป็นทางที่ถูกต้อง ไม่มีใครยอมใคร ในที่สุดก็ปรึกษากันว่า ควรจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อขอคำตอบเรื่องนี้ เมื่อได้เข้าเฝ้ากราบทูลเรื่องที่หาข้อยุติไม่ได้ พระพุทธองค์ก็ตรัสถามตอนหนึ่งว่า เรื่องที่เธอทั้งสองพูดขัดแย้งกัน จะต่างกันที่ตรงไหน วาเสฏฐทูลว่า พวกพราหมณ์อัฏฐริยะ พวกพราหมณ์ติตริยะ พวกพราหมณ์ ฉันโทกะ และพวกพราหมณ์ พัวหริทะ ต่างบอกทางที่จะไปอยู่ร่วมกับพรหมไปคนละทางก็จริง แต่ก็พากันไปถึงที่เดียวกันนั่นเอง เหมือนจะไปหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่มีทางเดินได้หลายทาง ไปเส้นทางไหนก็ถึงหมู่บ้านนั้นจนได้ คำถามคำตอบระหว่างพระพุทธองค์ กับวาเสฏฐะ มีดังต่อไปนี้ เธอพูดว่าทางเหล่านั้นไปถึงหรือ ข้าพระองค์พูดอย่างนั้นจริง ในบรรดาพราหมณ์ผู้จบไตรเพท มีสักคนไหม ที่เป็นพยานว่าได้เห็นพรหม ไม่มีพระเจ้าค่ะ ตรัสถามต่อไปว่า มีไหม อาจารย์หรืออาจารย์ของอาจารย์ อาจารย์ที่สืบสายกันมาชั่ว7อาจารย์ หรือพวกฤาษีที่เป็นบูรพาจารย์ของพรหม ผู้จบไตรเพท ผู้แต่งมนต์นักร่ายมนต์ สักคนหนึ่งที่ยืนยันว่า พวกตนได้เห็นพรหมว่าอยู่ที่ไหน อยู่อย่างไร และอยู่ในเวลาใด ไม่มีพระเจ้าข้า ตรัสถามย้ำอีกรอบหนึ่งว่า พวกพราหมณ์ที่กล่าวถึงนั้น ไม่มีสักคนเลยหรือที่เป็นพยานว่าได้เห็นพรหม ไม่มีเลยสักคนพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสว่า พวกพราหมณ์ที่จบไตรเพททั้งๆที่ไม่รู้ไม่เห็นพรหม แต่ก็บอกทางไปอยู่ร่วมกับพรหมว่าเป็นทางที่ถูกต้อง คิดดูเถิด คำพูดของพราหมณ์พวกนั้นเชื่อได้หรือ วาเสฏฐะทูลว่าเชื่อไม่ได้เลย ตรัสต่อไปว่า เป็นไปไม่ได้ที่คนผู้ไม่เคยเห็นพรหม จะบอกทางให้ไปอยู่ร่วมกับพรหมได้ เหมือนคนตาบอดเข้าแถวเกาะหลังกันเดิน คนหัวแถวก็มองไม่เห็น คนกลางแถวก็มองไม่เห็น คนท้ายแถวก็มองไม่เห็น คำพูดของพราหมณ์ผู้จบไตรเพทจึงน่าหัวเราะเยาะ เป็นคำพูดของคนหลอกลวง ไร้สาระ ลองคิดดูเถิด พราหมณ์จบไตรเพทก็เห็นพระจันทร์และพระอาทิตย์ คนอื่นๆก็เห็นพระจันทร์และพระอาทิตย์ แต่พวกพราหมณ์นั้นย่อมบวงสรวงวิงวอนนบไหว้ เดินเวียนแสดงความเคารพ ถามว่าพวกพราหมณ์บอกได้ไหมว่า ทางไหนพาไปอยู่ร่วมกับพระจันทร์และพระอาทิตย์ได้ วาเสฏฐะทูลว่า บอกไม่ได้แน่ ทรงชี้ให้เห็นอย่างชัดแจ้งว่า แม้แต่พวกพราหมณ์ที่เห็นพระจันทร์และพระอาทิตย์เหมือนที่คนอื่นๆเห็น ก็ยังบอกไม่ได้ว่าทางไปอยู่ร่วมกับพระจันทร์และพระอาทิตย์อยู่ที่ไหน แล้วพวกพราหมณ์ที่ไม่เคยเห็นพรหม จะบอกทางเพื่อไปอยู่ร่วมกับพรหมได้อย่างไร ไม่ต่างอะไรกับชายหนุ่มรักสาวงามทั้งๆที่ไม่เคยเห็นนาง หรือคนทำพระองค์ เพื่อขึ้นปราสาททั้งๆที่ไม่รู้ว่าปราสาทอยู่ในทิศทางไหน การเดินทางผิดของพราหมณ์ พระพุทธองค์ตรัสแก่วาเสฏฐะว่า พวกพราหมณ์นอกจากไม่รู้ทางเพื่อไปอยู่ร่วมกับพรหมแล้ว ยังมีการปฏิบัติผิดๆด้วย คือทิ้งธรรมที่ทำให้เป็นพราหมณ์ ไม่ยึดถือธรรมที่ทำให้เป็นพราหมณ์ ตรัสด้วยข้ออุปมาว่า เหมือนคนต้องการข้ามแม่น้ำอจิรวดี ซึ่งน้ำเต็มฝั่ง ยืนอยู่ฝั่งนี้แล้วตะโกนเรียกฝั่งโน้นให้มาหาตน พวกพราหมณ์ที่ได้แต่สวดอ้อนวอนเทวดา อินพรหม ก็ทำอย่างเดียวกัน เหมือนคนต้องการข้ามแม่น้ำอจิรวดี ซึ่งน้ำเต็มฝั่ง แต่มัดแขนไพล่หลังตัวเองด้วยเชือก พวกพราหมณ์ที่หมกมุ่นอยู่กับกามคุณก็ทำอย่างเดียวกัน เหมือนคนต้องการข้ามแม่น้ำอจิรวดี ซึ่งน้ำเต็มฝั่ง แต่กลับนอนคลุมโปงอยู่ที่ฝั่งนี้ พวกพราหมณ์ที่ถูกนิวรณ์ห้าคลุมห่อจิตใจอยู่ ก็มีลักษณะอย่างนั้น จากนั้นทรงถามวาเสฏฐะว่า เคยได้ยินพราหมณ์รุ่นก่อนๆพูดกันไหมว่า พรหมมีเครื่องผูกพันคือสตรีหรือไม่ วาเสฏฐะทูลว่า ไม่มี เคยได้ยินไหมว่า พรหมมีจิตพยาบาทหรือไม่ ทูลว่าไม่มี เคยได้ยินไหมว่า พรหมมีจิตคิดเบียดเบียนผู้อื่นหรือไม่ ทูลว่า ไม่มี เคยได้ยินไหมว่า พรหมมีจิตเศร้าหมองหรือไม่ ทูลว่า ไม่มี ตรัสถามอีกว่า พราหมณ์เหล่านั้นบังคับจิตใจของตนให้อยู่ในอำนาจได้หรือไม่ ทูลว่า ไม่ได้ แล้วทรงย้อนเข้าหา สภาพจิตใจของพราหมณ์ว่า วาเสฏฐะเห็นเป็นอย่างไร พวกพราหมณ์ข้องเกี่ยวกับสตรีหรือไม่ มีความคิดพยาบาทหรือไม่ คิดเบียดเบียนผู้อื่นหรือไม่ มีจิตเศร้าหมองหรือไม่ และบังคับใจตัวเองได้หรือไม่ วาเสฏฐะทูลว่า พวกพราหมณ์เหล่านั้นยังข้องเกี่ยวกับสตรี ยังมีความคิดพยาบาท ยังมีความคิดเบียดเบียนผู้อื่น ยังมีจิตใจเศร้าหมอง และยังบังคับควบคุมใจตัวเองไม่ได้ ทรงสรุปว่า ด้วยเหตุนี้ เป็นอันว่าพราหมณ์ผู้จบไตรเพททั้งหลาย ยังมีเครื่องเกาะเกี่ยวคือสตรี ซึ่งพรหมไม่มี ยังมีจิตพยาบาท ซึ่งพรหมไม่มี ยังมีจิตเบียดเบียน ซึ่งพรหมไม่มี ยังมีจิตเศร้าหมอง ซึ่งพรหมไม่มี ยังบังคับจิตใจให้อยู่ในอำนาจไม่ได้ ซึ่งพรหมทำได้ ทุกข้อที่ตรัสดังนี้ วาสิฏฐะทูลรับว่า จริง และแล้วได้ตรัสอีกว่า เมื่อพวกพราหมณ์ ทำอย่างพรหมไม่ได้ ก็มีแต่จมดิ่งลงไป และถึงความย่อยยับ โดยคิดว่าจะข้ามไปได้ง่ายๆฉะนั้น ไตรเพทนี้ จึงเรียกได้ว่า ไตรเพททุ่งร้าง ไตรเพทป่าแล้ง ไตรเพทอันตราย ทางไปอยู่กับพรหมได้จริง เมื่อพระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นทางที่ไม่ใช่ทางอันถูกต้อง ที่พวกพราหมณ์หลงเดินกันอยู่ดังนี้แล้ว วาเสฏฐะ ก็กราบทูลขึ้นว่า เขาได้ฟังมาว่า พระองค์ทรงรู้หนทางเพื่อไปอยู่ร่วมกับพรหม เรื่องนี้จริงแท้เพียงไร ทรงตอบด้วยข้ออุปมาว่า หมู่บ้านมนัสสากตะ อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ เธอจะเห็นเป็นประการใด ถ้ามีคนคนหนึ่ง ซึ่งเกิดและโตมาในหมู่บ้านนี้ ครั้นออกไปจากหมู่บ้านนี้แล้ว ถูกถามว่า หนทางไปหมู่บ้าน มนัสสากตะไปทางไหน จะเป็นไปได้หรือที่คนคนนั้นจะชักช้าอ้ำอึ้งที่จะไม่บอกทาง วาสิฏฐะทูลรับว่าเป็นไปไม่ได้ ตรัสว่า พระองค์ก็เหมือนกับคนคนนั้น เมื่อมีใครมาถามข้อปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงพรหมโลก ก็จะไม่ชักช้าอ้ำอึ้งที่จะบอกเลย เพราะทรงรู้ทั้งพรหมและพรหมโลก ทรงรู้ทั้งข้อปฏิบัติเพื่อไปถึงพรหมโลก และรู้ว่าพรหมปฏิบัติอย่างไร จึงได้ไปเกิดในพรหมโลก เมื่อวาเสฏฐะทูลอาราธนาให้ทรงแสดงข้อปฏิบัติเพื่อการไปอยู่ร่วมกับพรหม พระพุทธองค์ทรงเริ่มพระธรรมเทศนาตั้งแต่เมื่อทรงตรัสรู้ ทรงแสดงเรื่องศีล ไปจนถึงขั้นตอนแห่งสมาธิ เริ่มที่ภิกษุละนิวรณ์ห้าได้แล้วเกิดปราโมทย์เกิดปีติ เมื่อใจมีปีติกายก็สงบ เมื่อกายสงบก็มีสุข เมื่อมีสุขจิตก็จักตั้งมั่น ตรัสต่อไปว่า ภิกษุนั้นอยู่ด้วยใจที่ประกอบด้วยเมตตาปกแผ่ไปยังทิศหนึ่ง ทิศสองทิศสามครบถ้วน ทั้งสูงและต่ำ กว้างขวางทั่วทั้งโลก ทั่วสัตว์ทุกหมู่เหล่าในที่ทุกสถาน ด้วยใจประกอบด้วยเมตตาอันไพบูลย์ ยิ่งใหญ่ ไม่มีประมาณ ไร้เวร ไร้พยาบาท คนเป่าสังที่แรงดี เป่าสังให้คนได้ยินทั้งสี่ทิศ โดยไม่ยากเลยฉันใด กรรมใดที่ทำไว้พอประมาณ เมื่อเจริญเจโตวิมุตติ ทำให้มากอย่างนี้ กรรมนั้นจักไม่เหลือ จักไม่คงอยู่ในเจโตวิมุตตินั้นฉันนั้น นี้เป็นทางเพื่ออยู่ร่วมกับพรหม อยู่ด้วยใจที่ประกอบด้วยกรุณา มุทิตา อุเบกขา ทรงถามวาเสฏฐะว่า ภิกษุผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีเครื่องผูกพันคือสตรีหรือไม่ มีจิตพยาบาทหรือไม่ มีจิตคิดเบียดเบียนหรือไม่ มีจิตเศร้าหมองหรือไม่ บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้หรือไม่ วาเสฏฐะทูลว่า ภิกษุเช่นนั้น ย่อมไม่ผูกพันกับสตรี ไม่มีจิตพยาบาท และบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้ ตรัสถามต่อไปอีกว่า เมื่อภิกษุมีจิตอย่างพรหม จะเปรียบเทียบภิกษุนั้นกับพรหมได้หรือไม่ วาเสฏฐะทูลว่า ได้ แล้วตรัสว่า ถูกแล้ว ภิกษุนั้นเมื่อตายไป จึงเป็นไปได้ว่า จักไปอยู่ร่วมกับพรหมได้ ทั้งวาเสฏฐะ และภารัตวาชมานพ ต่างก็ทูลชื่นชมว่า พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมได้แจ่มแจ้งงดงาม ไม่มีที่จะสงสัยได้เลย ครั้งนี้ทั้งสองขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ประกาศตนเป็นอุบาสกตลอดชีวิต อรรถกถากล่าวว่า ทั้งสองฟังวาเสฏฐสูตร ในมัชฌิมปัณณาสแล้ว ได้ขอเป็นอุบาสกครั้งแรก ฟังเตวิชสูตรนี้ ขอเป็นอุบาสกเป็นครั้งที่สอง และอีก 2-3 วันต่อมา ก็ได้บรรพชาอุปสมบท และบรรลุเป็นพระอรหันต์ตามเรื่องในอัคคัญญสูตร จบเตวิชสูตร